ฉันอยากรู้ว่า เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอ่ะ คือก่อนหน้านี้ ครอบครัวเรามันก็ดีมากอ่ะ ฉันแค่อยากรู้ว่า ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า ถ้าฉันทำผิดฉันจะได้แก้ไข
จริงๆแล้วเธอไม่ได้ผิดอะไรเลย ฉันต่างหากที่ผิด พอเธอบอกให้ฉันลาออกมาเลี้ยงลูก มันเลยทำให้ฉันอึดอัดทุกครั้งที่ได้ยิน สำหรับฉัน การทำงานมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉันเลย ถ้าเกิดฉันลาออก มันก็เท่ากับ ความพยายามของฉันทั้งหมดมันก็สูญเปล่า
นี่ เธอแบกเรื่องพวกนี้ไว้ทำไมคนเดียวอ่ะ แล้วทำไมไม่บอกกันนะมีนา
ฉันกลัว ฉันกลัวว่าเธอจะโกรธ กลัวว่าเธอจะเกลียด แค่จะทำหน้าที่แม่หน้าที่เมียอย่างผู้หญิงคนอื่น ฉันยังทำไม่ได้เลย ฉันขอโทษ ขอโทษที่ผ่านมาฉันไม่เคยพยายามบอกอะไรเธอเลย
ไม่ต้องขอโทษเลย ฉันต้องขอโทษเธอมากกว่า ที่ฉันไม่เคยเข้าใจอะไรเธอเลย ต่อจากนี้มีอะไรบอกกันนะ แล้ว ฉันจะ support เธอทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องลูกในท้องด้วย คือถ้าถามฉันน่ะ ฉันก็อยากมีลูกอีกคนนะ แต่ว่า ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ กลับมาอยู่ด้วยกันนะ
พ่อกับแม่กอดกันด้วย กิ้วกิ้วกิ้วพ่อกับแม่เป็นแฟนกันแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กิ้ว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 
น่ะมานี่มาลูก
นี่ บิ๊กแม็ก
ครับ
แม่กำลังจะมีน้องอีกคนนะลูก
น้องเย้ ผมสัญญาเลยผมจะตั้งใจดูแลน้องให้ดีที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับสัญญานะลูกนะ
ยาครับ